失敗してもいつも通り殴られるだけさ。星が見える頃しまっていこうぜ。分かっちゃいない未来がどうだって今夜が。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sword Art Online Memory Defect นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดตู้ควิเนล่ากับเบอร์คูรี่นะครับผมตามที่ตกลงกันไว้นะ โอเคก็มาดูความสามารถกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับตู้นี้เมื่อกด skill สาม จะได้ Attack Up ให้กับ Party Member ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะได้ barrier หนึ่งชั้นนะครับ เมื่อปลดล็อกเป็นเลเวลร้อยจะได้ barrier สองชั้นนะ แต่ต้องอัพ skill slot เอา แล้วก็มี auto skill สามนะครับ เมื่อ switch แล้วก็ auto parry ด้วยนะครับตู้นี้นะ มี heal ให้ตัวเองด้วยนะ ลืมไป อ่า แล้วก็มา เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่า สำหรับครั้งแรก โอเค เรียบร้อยดี เกลือนะครับ อืม ได้ไหม ไม่ได้แหละ โอเค มาครั้งที่สองนะครับ เอฟเฟกต์ห้าดาวนะครับ สำหรับรูปดอกไม้ เอ่อ skip แสดงว่าตัวใหม่เหรอ ถ้ามัน skip เรามันไม่นี่ ไม่ข้ามไปเลย โอ้โห ซ้ำด้วย นึกว่าได้ตัวใหม่ โอเค ได้เกลือมาร้อยก้อนกว่าๆ step สามครับผม นี่ไง สาม สามดาวเฉย หกดาวมาแล้ว คอสซิ่ง ขอเป็นเวเนล่ารอบเดียวจบไปเลย ไม่ต้องเปิดต่อ มาไหม มาไหม ใครเอ่ย เบอร์คูรี่ โอ้โห <laughs> ทำไมต้องได้ตัวที่เราไม่ต้องการเลยเนี่ย ต่อ step สี่เลยดีกว่าครับ หกดาวออกอีก ดวงดีเกินไปแล้ว ขอควิเนล่ารอบนี้ ควิเนล่า ต้องมาแล้ว จะมาหรือเปล่า เบอร์คูรี่อีกแล้ว ได้ซ้ำมาก็ดี ทำไอ้นี่ อืม ได้ตัวอื่นมาด้วย ปลดล็อกเลเวลเป็น เก้าสิบ นะ ลิงก์ mana เต็ม อันนี้การันตีนะครับ การันตี step ที่ห้า ขอสองตัวเลยได้ไหมเนี่ย ควิเนล่าสองตัว อยากทำเลเวลเก้าสิบ ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า อ้าว ยังไม่ใช่ ห้าดาวก่อน น้องเซเว่นนะครับ ขี่โลมา ตัวที่สอง ควิเนล่า อ้าว ยังไม่ใช่ ห้าดาวอยู่ คิริโตะ ออรินอลสเกล ธาตุมืด ตัวแชร์มานา ตัวที่สามครับผม ขอให้ได้ ฟิเนล่า ฟิเนล่า เบอร์คูลี่อีกแล้ว มันจะซ้ำรอยเหมือนไอ้ตู้เพลงนั่นน่ะ ที่ผมเปิดจากได้คิริโตะแต่ ยู จี โอ ออกรัวๆ step ที่เท่าไหร่ไม่รู้ อันนี้เจ็ดมั้ง step ที่เจ็ด <laughs> สี่ดาวหนึ่งตัว step แปดครับผม step ที่แปด โอเค หกดาว ฟิเนล่า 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 step แปด ต้องมาแล้ว หมดไปเยอะแล้วนะ ไม่ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ชินอนครับชินอนหอก
私以外のやつに撃たれたら許さないからね。
อีกตัว อีกตัว ฟิเนล่า ฟิเนล่า ต้องมาแล้ว อ่า เบอร์คูลี่อีกแล้ว พอกันทีครับ สำหรับไอ้ ไอ้นี่ ไม่อยากได้แล้ว ไม่อยากได้แล้วนะ สามร้อยแล้วดูดิ ทำเวลร้อยได้เลยนะเนี่ย step ที่เก้านะอันนี้ ข้าม <laughs> ไม่ได้ step ที่สิบ ไป เฮ้ย ต้องได้แล้ว ต้องได้แล้วแหละ เอา ไม่ได้ step ที่สิบเอ็ดครับ ต้องได้ไหม ต้องได้ หกดาว ฟิเนล่า ต้องมาแล้ว อยากได้มาก
いら
มาแล้วครับผม โอ้โห
永遠なる停滞の中を。
เล่นตัวจริงๆเลย แม่นางคนนี้ ก็หมดไปประมาณ สองพัน กว่าถึงจะได้นะ เดี๋ยวกดอาวุธเลยดีกว่า เดี๋ยวเปิด อ่า อาวุธการันตีก่อนนะ ของฟิเนล่าเนี่ยแหละ เฮ้ย ได้มาสองอันเลย เดี๋ยวยังไงก็เปิดเบอร์คูลี่ต่ออยู่ดี เดี๋ยวไปเปิด ต้องเปิดตู้ไอ้นี้ก่อน ตู้รวมก่อน เพราะว่าจะทำ ทำ อ่า ห้าดาวของฟิเนล่า ไม่รู้จะพอหรือเปล่าเนี่ย ต้องพอแหละ มันถูกกว่าครับ เลยมาเปิดอันนี้ก่อน เฮ้ย ได้มาอีกหนึ่งชิ้นครับผม สองชิ้นละ ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้นะ สเต็ปสาม เฮ้ย ได้มาสี่ชิ้นแล้ว อีกชิ้นเดียว ไปจบที่สเต็ปห้าผมว่า <laughs> ครบ ขอให้ครบ โอเค ดีนะ ไม่ ไม่ใช่ของเบอร์คูรี่ ไม่งั้นมีต่อ <laughs> ครบแล้วนะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมาเปิดการันตีเบอร์คูรี่พอดีเลย อ่า ได้ อันเดียว เดี๋ยวผมขออัพก่อนแล้วกันนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมตัดมาสักครู่นะครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้ก็อัพเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ทำเก้าสิบไปสองตัวนะ เอาไว้เล่น บี โอ บี นะครับ แต่ว่าต้องไปฟาร์มชุดกับเครื่องประดับก่อน ก็คลิปนี้มีเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวอาจจะมาทำอะไรก็รอติดตามดูแล้วกันครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ